สำนักงานสถิติแห่งชาติจีนเผยว่า ราคาที่อยู่อาศัยเชิงพาณิชย์ใหม่ใน 70 เมืองใหญ่และเมืองขนาดกลางทั่วประเทศจีน ยังคงปรับตัวลดลงต่อเนื่องในเดือนกันยายนปี 2025 ในกลุ่ม 4 เมืองหลักได้แก่ ปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ กวางโจว และเซินเจิ้น ราคาที่อยู่อาศัยเชิงพาณิชย์ใหม่ลดลง 0.7% เมื่อเทียบกับปีก่อน ลดลงเล็กน้อยจาก 0.9% ในเดือนสิงหาคม อย่างไรก็ตาม เซี่ยงไฮ้ยังคงโดดเด่น โดยราคาที่อยู่อาศัยใหม่เพิ่มขึ้นถึง 5.6% ซึ่งสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในเมืองเศรษฐกิจหลักของจีน สำหรับเมืองรองและเมืองระดับกลาง ราคาที่อยู่อาศัยเชิงพาณิชย์ใหม่ลดลง 2.1% และ 3.4% ตามลำดับ โดยอัตราการลดลงในภาพรวมชะลอตัวลงจากเดือนก่อนหน้านี้ นอกจากนี้ราคาบ้านมือสองในเมืองใหญ่และเมืองขนาดกลาง ต่างลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อนเช่นกัน โดยรวมแล้วตลาดอสังหาริมทรัพย์จีนจะยังคงอยู่ในช่วงการปรับฐาน แม้มาตรการภาครัฐเพื่อกระตุ้นตลาดจะเริ่มเห็นผลบางส่วนแล้วก็ตาม